พี่สุกีในฐานะที่รู้ภาษาแต้จิ๋ว ไอ ออส่วนนี้มันแปลว่าอะไรกับอะไรฮะ
อ๋อก็คือหอยนางรม
อ๋อภาษาแต้จิ๋ว
ไอ้ส่วนเนี่ยคือเหมือนกับว่าข้นๆคลัก
อ๋อ
เหมือนกับที่คำว่าเต้าส่วนไหม
อ๋อคำเดียวกันเหรอ
เต้าส่วนเขาเรียกส่วนเดียวกันเต้าคือถั่วเต้าส่วนถั่วเหลืองไงใช่ไหมส่วนก็คือไอ้เหนียวเหนียวอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหอยทอดเนี่ยนะเขาเรียกอหลว
อ่า อ่า
หลวแปลว่าทอด
อ๋อ
อ๋อคือหอย ต้มหัวปลาในส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะกินในช่วงฤดูหนาว
อืม
โดยปกตินะอากาศหนาว
ครับ
แล้วก็ใส่หม้อไฟ
อ๋อ
มันจะทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น
อ่า
นะให้กินอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม
แต่เมืองไทยไม่หนาวเราก็เปิดแอร์เย็น
เปิดแอร์ให้เย็นไว้แล้วสด
ๆได้อารมณ์
มันจะได้ลมอีกแบบหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ตุกีครับ
สวัสดีครับวิทย์ครับผมวันนี้นี่มาร้านทวีชัยโภชนา
ร้านดังใช่ไหมฮะ
ร้านดัง
สาขาดั้งเดิมเขาอยู่ที่ สวนมะลิ
สวนมะลิวันนี้เรามาสวนมะลิเลย
คือเป็นตึกแบบจีนๆนะบรรยากาศนะ
วิทย์กินผักไหมวิทย์
ได้ครับพี่มันจะมีไหมถ้าเราบอกน้องอันนี้โอเคไหมแล้วน้องก็บอกไม่โอเคอะไรเงี้ยได้ไหมพี่
เขาคงไม่กล้าบอกหรอกเพราะทุกอย่างมันโอเคหมดแล้วเพราะว่า
ไม่น่าได้นะ
ใช่ไหม
เมนูเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตแต่ว่าเอาถ้าปีพศ2515พี่สุกรี
2515 ปีนี้2565 50 ปี50 ปีแล้วนะแสดงว่าอันนี้มา
50 ปีแล้วครับ 50 ปีครับ
แต่ว่าเส้นนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยู่สวนมะลิ
ครับ
สวนมะลิเนี่ยจริงๆมันเป็นย่านที่มีตำนานของคนจีนนะ30 กว่าปีก่อนเนี่ยเส้นนี้ก็จะเหมือนกับถนนเส้นการเงินเหมือนกันนะเพราะละแวกนี้จะมีธนาคารเนี่ยตั้งอยู่เยอะกสิกรไทยเนี่ยเป็นที่ประวัติศาสตร์ของพี่เลยเพราะว่าเมื่อปี
ยังไงครับ
2522เนี่ยตอนที่พี่จบจากพาณิชย์พระนครมาเนี่ยมาเป็นพนักงานแบงค์ที่นี่
อ๋อครับผม
มาเป็นพนักงานแบงค์ที่นี่คือตอนนั้นเนี่ยทวีชัยเนี่ยไม่มีปัญญากิน
ขนาดนั้นเลยครับ
เพราะมันคือ
เหลา
มันเป็นเหลาไงคือต้องระดับผู้จัดการน่ะถึงระดับคนที่มีสตังค์อ่ะร้านทวีชัยนี่พี่มากินจริงๆเนี่ยมันน่าจะช่วงประมาณช่วงที่พี่ออกจากธนาคารแล้วไปทำงานอยู่ที่บริษัทยาที่ดีแทมเวลามากินตอนกับกินกับพวกเพื่อนๆที่เป็นเซลล์ด้วยกันเนี่ย
อ๋อ อ่า
บรรยากาศการกินเนี่ยมันแบบว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา
โห
เพราะว่ามันวางปั๊บเนี่ย
นะฮะ หารแน่หารแน่พี่
จ้วง
ไอ้บรรยากาศแบบนี้มันจะมีเพื่อนบางประเภทนะที่แบบเราไม่อยากกินกับมันเลยคือมันจะมีอยู่คนหนึ่งในแก๊งที่แบบว่ามันกินเอาเปรียบอะคือคน 100% เนี่ยมันกินไป 50% ละที่เหลือหารกัน
การกินพวกนี้มันมีข้อดีอย่างถ้ามันคนกินเยอะเนี่ยตัวหารเยอะไง
อ๋อ
มันก็เฉลี่ยลงฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยคือถ้าเราคิดว่ามื้อนี้เราอยากกินเยอะเนี่ยก็หาเพื่อนมาเยอะจะได้หารเฉลี่ยไปหอยนางรมเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยในทางสรรพคุณทางยาเนี่ยเป็น
อ่า
อาหารโป๊ละสำหรับคนที่เขาต้องการนะคือเพิ่มพลังนะฮะ
อ๋อไอ้โป๊ะผมได้ยินเสียงเลยนะพี่สุกีพูดปุ๊บมาเลยนะ
เนี่ยประมาณ เนี่ยอันเนี้ยคือเป็นตัวหนึ่งซึ่งบอกว่า ครบสารอาหารครบอาหารเพราะว่า
อ่า
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมไขมันนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันมาเรื่อมเลยใช่ไหมวิตามินก็บอกแล้วมันมีซิงค์
สังกะสีด้วย
ใช่ไหมเกลือแร่เนี่ยนะโอ้โหนะแสดงว่าเมนูจานนี้เราจานแรกนี่เราจะครบถ้วนแล้ว
เราโป๊ะ เหลือเชื่อพี่ตกี้พูดถึงออส่วนปุ๊บออส่วนมาเลยฮะเหมือนน้องเขารู้เลยนะ
นะฮะ
เอ้ยแต่เราไม่ได้สั่งเป็นเมนูแรกนะแต่เขาดันเอามาก่อนนะ
นี่ ใช่ไหมฮะเหมือนกับเรารู้เลยนะว่าเขาจะเอาจานนี้มาโอ้โห แค่เห็นควันนี้ก็เกิดความอารมณ์อยากรับประทานแล้ว
คืออาหารที่ดีหน้าตามันต้องได้ด้วย
ใส่ข้างในด้วย
คือชื่อว่าพริกไทยแต่ที่เมืองจีนก็มีนะเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
คือจริงๆแล้วเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกโหเจีย
อืม
โหเจียมันจะไปพ้องเสียงกับคำว่าล่มปรม
อ๋อภาษาแต้จิ๋ว
โหเจีย โหเจียภาษาแต้จิ๋วอ่ะ
จีนกลางหูเจียว
หูเจียวใช่ไหมเนี่ยก็คือพริกไทย
คือเขาบอกว่าถ้าร้านไหนเนี่ยอาหารจีนแต้จิ๋วเนี่ยทำออส่วนอร่อยเนี่ยคือร้านนั้นของจริง
ทำยาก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 
ต้องมีทุกร้านแต่ทำยาก
อันนึงเนี่ยมีสังเกตดูเนี่ยอันเนี้ยของอันนี้เขาเนี่ยแป้งเขากับเนื้อไข่เนี่ยเขาตีแล้วมันนัวไปด้วยกันเลยนะ
อ่า
อือหือ นึก
อร่อยหรือร้อนครับ
อร่อยก็ว่านี่
ฮะ
ไอตัวหอยนางรมมันเนี่ย
อืม
พี่วิต้องกัดเลยนะเพราะมันแบบมันเต็มคำมันดีนะ
อืม
ใช่ไหมสดนะ ไม่รู้เขาซื้อจากที่ไหนไม่รู้นะไอหอยนางรมเนี่ยแต่ว่าแบบ คือวัตถุดิบที่นี่ถือว่าสุดยอด
คือมันจะมีแบบคือความเป็นหอยนางรมมันจะมีมันคือกินจะรู้เลยนะร้านไหนที่มันโอเคอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันคือเหมือนกลิ่นอูมาเหมือนอูมามิของญี่ปุ่นน่ะ
อย่างที่เราบอกอ่ะมันทำไมต้องติดลิ้นอร่อยปาก
อืม
ถามว่าเราไปเมืองจีนเรากินอาหารจีนที่อร่อยอร่อยเนี่ยนะ
อืม
มันมีเหมือนกันนะแต่เขาคนจีนเขากินเขาอาจจะอร่อยของเขาแต่ว่ารสชาติคนไทยไม่โดน
ใช่
คือการกินอาหารนะศิลปะการกินอาหารนะ คือถ้าสามารถเลือกกินได้เนี่ยเราก็พยายามต้องเลือกที่แบบ ถูกปากเราอะ
อืม
การกินเนี่ยถือว่าเป็นการเสพอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมคือเสพอย่างมีสุขอะคือกินอย่างมีความสุขก็คือกินอาหารอร่อย
คือจะกินทั้งทีต้องเลือกร้านที่ดีที่โดนใจ
ใช่ ใช่แล้วก็คือรสชาติมันต้องแบบมันใช่ด้วยไงใช่ไหมวิทย์อันนี้นะวิทย์สังเกตดูนะผัดผักกระเฉดนี่นะ
ครับ ครับ
ผักกระเฉดนี่จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเป็นผัดที่คนสำหรับคนที่ฐานะไม่ดีกินแต่เดี๋ยวนี้ผัดผักกระเฉดจานนึงเป็นร้อยอย่างร้านนี้วิทย์สังเกตดูนะกระเทียม นี่เขาก็สับแบบหยาบๆด้วยนะ
ยังมีเปลือกอยู่เลย
ได้การใส่พริกเนี่ยเพื่อจริตคนไทย
คือไปกินเมืองจีนก็ไม่ได้อย่างนี้ต้องบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยโชคดีมากนะ
อาหารพวกนี้เขาใช้คำว่าปิ่งใช่ปึ่งกับข้าวบ้านๆเวลาเราไปกินข้าวบ้านเพื่อน
อ่า
แล้วเราก็คุณแม่เขาทำอาหารมาเยอะแยะเราบอกโอ้โห วันนี้คุณแม่ทำอาหารเยอะแยะเลยนะครับ
อืม
เขาก็มีคำพูดภาษาจีนว่าปิ่งใช่ปึ่งก็คือ
ปิ่งไส้ปึ่ง
ปิ่งใช่ปึ่งคือว่าอาหารปกติปกตินั่นแหละ
แต่ว่าไอ้ธรรมดาที่ว่าเนี่ยในความที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากมันคือติดลิ้นอร่อยปาก
ไส้หมูทอดเนี่ยวิทย์สังเกตดูนะความยากของมันเนี่ยการทำเป็นไส้หมูพะโล้ทอดเนี่ยมันจะได้รสชาติอีกแบบนึง
คือสองชั้นเลยไม่ใช่ไส้หมูธรรมดาไปทอดไม่ใช่
ไม่ใช่
ไส้หมูพะโล้เปล่าๆก็ไม่ใช่
ไม่ใช่มันคือเอาต้องเอาไส้หมูเนี่ยไปต้มพะโล้ก่อน
อืม
ต้มเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วก็มาทอดการกินเปล่าๆเนี่ยก็รสชาติแบบหนึ่งแต่จะให้เพิ่มความอร่อยมากขึ้นมาเนี่ยการใช้ซีอิ๊วดำอันนี้เป็นซีอิ๊วดำ ธรรมดาธรรมดานะคุณเพนไม่มีผสมอะไรเนี่ยนะ
เพน
เคยสั่งแน่นอนอันนี้แน่นอนแน่นอนแน่นอนแต่ตอนนี้คือเมื่อก่อนนี่มันน่าจะจานใหญ่กว่านี้
แน่นอน
<laughs> จานเล็กลง
ตามราคาวัตถุดิบและค่าครองชีพ
เพราะว่าที่บอกว่า เมื่อก่อนที่บอกมือขยาสาวและสาวเอาไอ้เนี่ยจะเป็นแบบประมาณจานที่สองจานที่สามเพราะมันเป็นของทอดไง
เมื่อกี้ออส่วนเราชิมไปคนละคำฮะตอนนี้หมดแล้วฮะทีมงานเรากินหมดแล้ว
เพราะมันอร่อยหมดอร่อยมากจริงๆทีมงานก็ต้องบอกอร่อยด้วย
เราไปกินอาหารที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยบางเมนูเราอาจจะไม่ชอบ
อืม
อาจจะไม่ถูกปากแต่ส่วนใหญ่แล้วคนจีนแผ่นดินใหญ่มาเมืองไทยเนี่ย
อืม
เขาจะชอบแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยทำไมวิธีแบบนี้ทำไมที่เมืองจีนไม่มีเพราะว่าแต้จิ๋วเนี่ยในเมืองจีนมันเป็นแค่เมืองเล็กๆใช่ฮะแต้จิ๋วซัวเถานะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบจุดเล็กๆในมณฑลกวางตุ้งซึ่งบางคนก็ไม่เคยไปส่วนใหญ่ไม่เคยไป
แค่อำเภอเนี่ยนะ อืม
บังเอิญว่าคนเมืองนี้มาอยู่เมืองไทยเยอะ
อืม ปลาหมึกบะเต็ง
บะเต็งคืออะไรครับ
บะเต็งคือหมู สามชั้น ที่ติดมันแล้วก็เป็นการมาเคี่ยว
เห็นบางทีมีร้านข้าวต้มปลาบางทีเขาก็ชอบแบบ
โรยบะเต็งไป
มีบะเต็งนะ
นี่ปลาหมึกแช่
แต้จิ๋วซัวเถาเนี่ยพูดภาษาเดียวกันติดทะเลเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของอาหารทะเลเนี่ยเฮ้ยทำไมคนจะสงสัยทำไมอาหารแต้จิ๋วมีเมนูที่เป็นอาหารทะเลเยอะมีออดส่วนมีปลาต้มอะไรพวกนี้ก็เพราะว่าแต้จิ๋วพื้นเพเขาติดทะเล
อืม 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 อืมอืม อืม
นะเขาคุ้นเคยกับการทำอาหารทะเลเหมือนกัน
อืมอืมเราเคยฟังว่าคนจีนตอนที่ยุคที่แบบว่าเสือผืนหมอนใบที่มาเนี่ยช่วงที่เขาเกิดคล้ายๆว่าการสู้รบกันสงครามอ่ะทำให้อาหารการกินเขาไม่ดีแล้วมาเมืองไทยเนี่ยเจ้าสัวอะไรเรียกคนเนี่ยกว่าเขาจะมากินอาหารดีๆได้เนี่ยเขาก็ต้องทนลำบากกินอาหารที่ไม่อร่อยในมาอย่างที่บอกว่ากินข้าวกับข้าวต้ม
เอาปลาห้อยไว้
เออเพราะ
ดมกลิ่นแล้วกินข้าวต้มจริงอันนี้เรื่องจริงไหม
ใช่เพราะว่า ใช่ เรื่องจริงเรื่องจริงคือคนจีนเนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับกินข้าวสวย
ข้าวสวยเนี่ยมันเป็นข้าวเม็ดๆเลยแต่ข้าวต้มมันยังมีน้ำผสม
ใช่ คือมันไม่ติดคอไงฉะนั้นเนี่ยการกินข้าวต้มเนี่ยแล้วกินข้าวต้มเปล่าๆเนี่ยคนจีนก็กินได้ก็สังเกตดูเนี่ย
กินข้าวต้มเปล่าๆได้ด้วยครับ
อ่ะเพราะผมได้พลังงานก็ไปเอาถั่วลิสงคั่วคลุกเกลือ
อ๋อ
มันได้ความเค็มไงพอมันเค็มปั๊บเนี่ยมันต้องกินข้าวตามเยอะ
ซึ่งเกลือก็มีโซเดียม
โซเดียมหรือเกลือแร่ใช่ไหมคือบางทีเราบอกว่าเอ้ยมันกินทำไมกินแบบไม่มีอะไรนะเฮ้ยโอ้โหอันนี้มันสารอาหารครบถ้วนนะ
มีสารอาหารอีก ครับผม
อาจจะไม่รู้นะแต่ว่าได้ประโยชน์
ทางศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนดูอยู่นะฮะ inbox มาได้นะถ้าสนใจจะเป็นสปอนเซอร์เรานะ
อืม เออ
เราเผยแพร่ให้เต็มที่นะ
เดี๋ยวจะต้องมีคำถามวิทย์ว่าเอ๊ะทำไมหัวปลาต้องจิ้มด้วยเต้าเจี้ยว
พี่สุกีก็มีคำตอบ
ใช่ถามว่าเต้าเจี้ยวจริงๆเนี่ยมันได้อะไรนะก็มาจากถั่วเหลืองใช่ป่ะถ้าถั่วเหลืองมันได้อะไรโปรตีนไง ก็มีสารอาหารอีก
นึกภาพอากงเหล่ากงมาสมัยก่อนไม่มีเงินนะฮะ
เออ
กินอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไหมที่ไม่ให้กินทิ้งกินขว้างเนี่ยเพราะว่าเขายุคโน้นเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะกิน
โอ้โหใช่ผมยังติดอยู่ในยีนเลยนะคือเห็นอาหารเหลือนี่ไม่ได้รู้สึกไม่
อืม เออ
happy
เออเออใช่ไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยแล้วหลังๆนี่ทางประเทศตะวันตกเนี่ยเขาก็มีกฎนะอย่างประเทศที่ได้ยินมาอย่างเยอรมันเนี่ยเกิดไปกินข้าวร้านอาหารไหนแล้วกินข้าวเหลือเนี่ยโดนปรับอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเขาถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะทำลายสิ่งแวดล้อมอะจริงๆแล้ววันนี้ เราได้มีโอกาสกินอาหารดีๆเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยถือว่าเราโชคดีใช่ไหมฮะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยคือต้องขอบคุณบรรพบุรุษเนี่ยที่ได้นำเมนูดีๆมาถ่ายทอดให้คนรุ่นเราได้มีโอกาสเข้าถึง
โอ้โหน้ำตาไหลแล้วครับน้ำตาควันฮะควันฮะ
<laughs> ใช่ไหมควัน วิทย์อันนี้นะมาถึงแล้ววิทย์เนี่ยพี่เฝ้ารออยู่เนี่ยว่า
ครับ บอกตามตรงไม่ถนัดผมไม่ถนัดเพราะว่า ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเมนูของแบบอาวุโสหน่อย
คือบางคนบอกว่ากินเนื้อปลาดีกว่าไม่ต้องมีก้างมีหัวอะไรเงี้ยแต่หัวปลาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบนึงเนี่ยถ้าเอาปัจจุบันเนี่ยนะ
อ่า ครับ
หัวปลาเนี่ยตรงหัวบริเวณหัวปลาเนี่ยมันจะมีโอเมก้า3
เอา
เยอะที่สุดเนี่ยน้ำซุปเขาเนี่ยเขาต้มด้วยเนี่ยกระดูกปลาเนี่ยนะเพื่อให้เพิ่มรสชาติเพิ่มความหวาน
ครับ อ๋อ
เนี่ยกระดูกปลาเนี่ยนะคนเนี่ยมัน
เขาตั้งใจใส่นะไม่ใช่ซีซัวใส่นะ
ไม่ใช่ที่ตัวใส่และตัวนี้เนี่ยนะคือเป็นปลาแห้งที่จะเพิ่มรสชาติทำให้น้ำซุปมีความกลมกล่อม
อ๋อ อ๋อมันคนละตัวกับไอ้ตัวหัว
เนื้อปลาคนละตัวกัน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 อันนี้เป็นเนื้อปลาเป็นกระดูกปลาแห้งสำหรับเพิ่มรสชาติความกลมกล่อม
อ๋อคนละตัวกันอ๋อ อ๋อนี่คือเป็นตำรับของแต้จิ๋ว
สิ่งแรกเนี่ยก่อนที่จะกินเนื้อปลาเนี่ยเราซดน้ำซุปก่อน เพื่อให้มันเกิดความคล่องคอ
เลียนแบบ เป็นไงครับ
มันซีดซักนะมันละมุนอยู่ที่ปลายลิ้นวิทย์
โอ้เจ้าของร้านเขาฟังอยู่เขา happy นะปลื้มเลยนะพี่ตุกีชมเขาเนี้ย
ไม่ใช่คือจริงๆนี่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นผมไม่รู้ว่าไอ้สูตรของเขาเนี่ยนะเขามีอะไรพิสดารแต่ถ้าดูโดย basic ในส่วนผสมเขาเนี่ย
ถือว่าครบถ้วน ไม่เสียชื่อบรรพชน
ใช่เพราะว่าเผือกเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันมีความหวานอยู่แล้วคือเผือกใช่ไหมและความกลมกล่อมของไอ้กระดูกปลาแห้งเนี่ยมันช่วยทำให้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงการกินเนื้อปลานะเราเอาเฉพาะน้ำซุปกันกับเผือกก่อน
ต้องทีละ step นะอ้าวแต่ถ้าตอนที่พี่บอกมากับเพื่อนเนี่ยพี่มัวแต่ซุปน้ำซดน้ำซุปอยู่เนี่ยเพื่อนก็ซัดเนื้อไปแล้ว
สโลเนื้อไปแล้วเราต้องจ้วงเนื้อไปก่อนแล้วกันตุนไว้ก่อนสักชิ้นจ้วงตรงไว้ก่อนชิ้น
คนละบริบท
คือตอนนี้เราไม่มีคู่แข่งเราก็ค่อยละเมียดละไมไปค่อยๆมาเนี่ย
ไม่มีคู่แข่งอะไรพี่เมื่อกี้อ่อส่วนผมกินไปคำเดียวเอง ทีมงานกินหมดแล้ว
เขาจะไม่มีช้อนนะคนจีนอ่ะเขาจะกินตะเกียบมา
ตะเกียบแล้วก็ไม่มีช้อน
เพราะเขาจะมักจะใช้ดื่มไงเพราะถือว่าการดื่มเนี่ยมันถึงกับแสดงถึงการกินอย่างมีเขาเรียกนะสุนทรียภาพในการกิน
อ๋อ
สุนทรียภาพในการกิน
แล้วก็ต้องสะบัดชายเสื้อปุ๊บ
ท่านจอมยุทธอย่างเงี้ยนะฮะแบบท่านจอมยุทธเลย
อันนี้จีนกับญี่ปุ่นคล้ายกันคือถ้าเกิดซดแล้วมีเสียงแบบอย่างเงี้ยคืออร่อย happy
คือถ้าเราแบบคนไทยก็แบบเฮ้ยแบบอันนี้มันมุมมามันตะกะหรือเปล่าไม่ใช่มันไม่ใช่มุมมาตะกะนะแต่เป็นการแสดงถึงอรรถรสในการกิน
เนื้อปลากระพงผัดขี้เมาวุ้นเส้น
แสดงว่ามันจะต้องมีไฮไลท์ที่วุ้นเส้นมา ใช่ไหม
ไม่งั้นจะวุ้นเส้นจะใส่มาทำไมใช่ไหมฮะมันต้องซับ
จริงๆเนี่ยคำว่าผัดขี้เมาเนี่ยนะหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมันผัดขี้เมาแล้วมันคนมันเพราะอะไร คือก็มีคนนิยามนะแต่ไม่รู้จริงเท็จไม่รู้เขาบอกว่าเป็นเพราะว่า ช่วงที่ คนกินเหล้าอ่ะแล้วสั่งอาหารอ่ะ แต่บอกสั่งแล้วร้านจะปิดแล้วแหละวัตถุดิบก็หมดแล้ว เขาบอกว่าเอ้ยมันกินเหล้าแล้วไม่มีกับอะไรเนี่ยมามันเมามันต้องมีอะไรมามีอะไรก็ผัดไปแล้วกัน
อืม
ใช่ไหม ก็คนเมาคนสั่งอ่ะก็คนผัดมันก็มีเรื่อยๆอยู่ก็มาผัดใส่ลงไปก็เลยกลายเป็นผัดขี้เมาขึ้นมา
ก็คือที่เหลืออยู่ใส่มารวมกันเป็นอย่างนี้
ก็เลยแบบก็เรียกว่าผัดขี้เมาขึ้นมา
อ๋อ
นี่มันอันนี้จริงเท็จไม่รู้นะแต่ว่าอารมณ์นี่มันน่าจะใช่ประมาณนี้เพราะว่าดูจากเครื่องมันขุกขิกขุกขิกอ่ะ
อืม
คือพริกก็ใส่แบบไม่จำกัดจำเขี่ยเลยใช่ไหมก็เป็นรสชาติเผ็ดๆอย่างเงี้ย
อืม เตรียมปิดร้านแล้ว
ก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยเองกินจานนี้เสร็จเนี่ยเองต้องลุกแน่นอนเลยเพราะมันเผ็ดแต่นี่ดีว่าช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้พอรู้ว่าวิทย์จะเชิญมาทานข้าวนี่ต้องแพงร่างกายก่อนเลยนะ เพื่อให้แบบมีพื้นที่ที่จะใส่ของใหม่เข้าไป
โอ้โหแต่รายการเราถ่ายยาวนะครับพี่อีกหลายตอนนะ
ก็ไม่เป็นไรคือจากนี้ไปเราจะแพงกันทุกวัน อันนี้นะวิทย์
ครับ
แค่ตักมาใส่จานนี่นะกลิ่นพริกก็โชยมาแล้ว
โอ้โห คือเมื่อกี้เราไม่สั่งไงแล้วก็ทางร้านเขามากระซิบบอกว่าอันนี้ signature นะต้องสั่งนะ
รู้แล้วว่ามันต้องใส่วุ้นเส้น
ทำไมครับ
มันดูดไอ้น้ำขี้เมาอ่ะน้ำคลุกน้ำขุกขิกขุกขิกเนี่ยมันอยู่ในเส้นวุ้นเส้นหมดเลย
อืม อืม
คือธรรมดาพี่สังเกตดูถ้าไปแบบว่าไม่ได้ใส่วุ้นเส้นไปนะน้ำมันจะเจิงๆใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง
น้ำเจิงๆอยู่แต่พอใส่วุ้นเส้นไปวุ้นเส้นมันเป็นตัวดูดน้ำ
มันอารมณ์เหมือนกับผัดขี้เมาแล้วก็อารมณ์เหมือนกับอะไรนะไอ้วุ้นเส้นอบไอ้กุ้งอ่ะกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ
ใช่ใช่อุ้มหมูเส้นใช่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 เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเอาข้าวถ้วยเล็กมาถ้วยนึงเนี่ย ต้องกินแต่พวกนี้เลย
รสชาติมันจะเข้มข้น
พูดถึงว่าเรากินอาหารทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
ทีนี้ร้านที่เรากินแล้วรู้สึกเราประทับใจเราก็อยากจะแบบเหมือนกับเป็นการบอกให้แฟนๆเราอะที่ดูเราอยู่เนี่ยว่า เฮ้ยร้านเหล่านี้ถ้าคุณมีโอกาสนะอยากให้ไปชิม
อืม
คือแล้วก็อันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาชิมแบบตามคำโฆษณาเรามาชิมแบบว่าเพราะเราอยากกินแล้วก็ร้านนี้มันมีของดี
คือเรานึกชื่อขึ้นมาเฮ้ยแถวนี้มีร้านไหนเรามาเลยไม่ได้นัดล่วงหน้านะ
ๆ ใช่ไหมใช่ไหมประมาณเนี่ย
ที่นี่สาขาดั้งเดิมแล้วก็มีที่กระปะพฤกษ์แล้วก็มีพระราม 3
อือฮึ อื ม
เดี๋ยวนี้ไปง่าย Google ก็เจอแล้วครับพี่สุกีครับทีนี้นัดกันไม่ต้องถามทางให้วุ่นวายเนาะขอ Google ก็จบละ Google Map
ก็เมื่อกี้ที่ขับรถมานี่พี่ก็ช่วยได้พี่กูนะช่วยบอกทางมาให้เจอ
หมูถ้าร้านสไตล์นี้ถ้าเกิดเป็นอาป้ามาโกงอาม่านี่โหชอบเลย
โอ้ยจริงๆเนี่ย
น้ำตาไหลนะหลานพามากินนะ
เนี่ยกินไปเนี่ยโอ้โหแบบ
โอ้โห เอามรดกไปเลย
อาตีอ่ะลือเจ้าเนี่ยอ่อยใจห่อเนี่ยเจี๊ยห่อเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารปัจจุบันเนี่ยไอ้เตาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ใส่ถ่านแต่เขาจะใส่เป็นเทียนใช่ไหมแอลกอฮอล์แห้งใช่ไหมแต่
ครับ แป๊บเดียวเองอันนั้นแป๊บเดียวหมดละ
หมดเลยแต่อันนี้เนี่ยพอเป็นหัวปลาต้มเผือกปั๊มเนี่ยและความคลาสสิกของมันเนี่ยคือการใช้ถ่านน้ำมันจะหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ภาษาจีนเรียกว่ากาจีถั่ว
อืม อ๋อ
กาจีถั่วหมายความว่าเป็นถ่านที่ทำมาจากไม้เขาจะไม่มีควัน
เออ
เขม่า
ควันมันมาจากตัวน้ำซุปแต่แล้วไอ้ถ่านไม่มีควัน
น้ำซุปแต่ไม่เขม่าไม่มีเขม่าควัน
แล้วเนี่ยถ้าเกิดกล้องจับมาในหม้อเนี่ยนี่ต้องนานแล้วนะพี่ยังเดือดอยู่เลยนะ
คือถ้าเอาเทอร์โมมิเตอร์มาเสียบเนี่ยผมว่าร้อยเกิน
แต่ต้นทุนอาจจะสูงนะ
ใช่ต้นทุนสูงแต่ว่าอันนึงสิ่งที่ผมมองที่ว่าเนี่ยอันนี้เขาถือว่ารักษาคุณภาพของรสชาติอาหาร
อ๋อ
ซึ่งถามว่าวันนี้กินต้มซุปแล้วกินไม่ร้อนเนี่ยมันไม่เหมือนกินต้มซุปไงไอ้ส่วนผสมอย่างพวกกระดูกปลาก็ดีอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆแบบน้ำซุปมันจะเคี่ยวให้แบบไอ้ไข กระดูกหรือตัวเนื้ออะไรเงี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรแผ่รสซ่านของความอร่อยออกมา
คือถ้าใช้ถ้าลักษณะแบบเนี้ยร้านแบบนี้ผมจะชอบนะพี่สุกรีคือมันจะมีบางร้านบางประเภทในโรงแรมหรือภัตตาคารหรูหราเขาจะแต่งจานมาเวอร์วังอลังการแต่ว่าอาหารเราเฉยๆแต่อันเนี้ยคือต้องใช้คำว่าพิถีพิถัน
พิถีพิถันในการทำให้รสชาติอาหารมันคงความอร่อยไว้
แต่ไม่ต้องตกแต่งอะไรเวอร์วัง
อุปกรณ์ในการใช้เนี่ย
เฉยๆ
เฉยๆไม่ได้มีวิวิสมาลาอะไรแต่รสชาติสุดยอด
อืม อืม
อันนี้ถือว่าไม่รู้ว่าคืออันนี้ผมถือว่าอันนึงถ้าเปิดมา50 ปีรสชาติได้คงขนาดนี้เนี่ยนะต้องถือว่าอยู่ไปอีก50 ปีอีก100เป็น100 ปีเลย
สบายๆของหวานงานแต่ง
สบายสบายโอ้นี้แปะกล้วย ซึ่ง
แต่งานแต่งมันจะไม่อร่อยพี่มันทำเยอะไง50โต๊ะ40 โต๊ะ
คือมันเหมือนกับวิทย์มันคือภาษาที่เราว่า mass production อ่ะพอ mass production เนี่ยความพิถีพิถันไม่ได้
ผลิตเยอะๆคุณภาพมันก็ตก
เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่มันจะแบบ mass production ไหม
อันนี้ จานเดียวเพื่อเรา
จานเดียว มาดูว่าเป็นยังไงบ้างแปะกล้วยโอนี่แปะกล้วยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้นี่มันต้องมีจุกบี้ด้วย
จุกบี้ด้วย
ข้าวเหนียวไง มันไม่ใช่มีแค่โอนี่แปะกล้วยนะ
โอนี้แปลว่าอะไร
โอนี่เผือก
โอนี้แปลว่าเผือก
แปะกล้วยก็คือไม่แปะไม่แปะกล้วย
ไอแปะกล้วยนี้ จุกบี้คือ
ข้าวเหนียว ใช่ไหมแต่นี้อันนี้เนี่ยมันมากกว่านั้นอีกมันจะมีเนี่ยจีชังคือแห้ว
อ๋อ
มีจีชังมีแปะกล้วย
อ่า
มีโอนี่
อ่า
จุกบี้
ไออันนี้พุทราป่ะพี่
อันนี้ชุดซาแดง
พุทราแดงภาษาจีนว่าอะไรอะ
พุทราแดงอ่างจ้อ
โอ้โห
อ่างจ้อ
ไม่รู้ทุกคำเลยฮะ
อ่างจ้ออ่างจ้อนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสรรพคุณทางยานะอ่างจ้อเนี่ยมันแบบเข้าเครื่องเทศเลยเครื่องเทศแบบจาจีนเนี่ยใช่ไหม
อ่า สรุปว่ามี5องค์ประกอบ
แล้วก็กินคู่กับน้ำชาตัดจุกบี้กับโอนี้เขา mix กันไปเลยนะผสมกันเลยนะเพื่อไม่เกิดความเหลื่อมล้ำว่าเดี๋ยวตักข้าวเหนียวมากหรือเผือกมากเพราะมันต้องแบบอะไร
อ๋อใช่
นัวกันไป
งานแต่งนี่ผมจะซัดเผือกก่อนเลย
ใช่ไหมแล้วข้าวเหนียวไม่ตามไง
จุกบี้น้อย
เงี้ยเสิร์ฟให้วิทย์ก่อนเลยในฐานะผู้เยาว์นะฮะเดี๋ยวเพราะว่าพี่จะกินทั้งชาม
ๆโอ้โหขอบพระคุณครับขอบคุณครับผม
เห็นอย่างนี้นะบางทีมันอดใจไม่ไหวนะคือกะว่าจะกินมันนิดๆหน่อยๆนะเห็นแล้วแบบมันคงต้องกินเยอะแล้วแหละ
เดี๋ยวค่อยลดพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวิ่งพรุ่งนี้ค่อยไป
เออใช่ไหม
burn มันจะครบจบกระบวนความไม่ได้ถ้าไม่มีของหวาน
มันเหมือนกับเนี่ยลูกมิกอันนี้นะที่กินดูเผือกเนี่ยกับข้าวเหนียวเนี่ย
ครับ มันคนละเกรดกับ โต๊ะจีนงานแต่งนะ
คือเมื่อกี้เรากินเผือกชิ้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้เรากินเผือกกวนเขาแล้วข้าวเหนียวเขาเนี่ยนะมันแบบมันนึ่งแบบมันแบบมันอบมาแบบเข้าที่เข้าทางเลย
กำลังดีนะ6 คน260ก็คนละ40 บาท40 กว่าบาท ไม่แพง
โอ้ ถ้าเทียบกับเวลาที่ปรุงนะก็จานนี้มันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะเฮ้ยร้านที่นี่เขาเปิดปิดวันไหนมา
เปิดทุกวันแหละครับแต่ว่ามี2ช่วงเวลาถ้าเป็นวันทั่วๆไปก็คือ 11 โมงถึงบ่าย 2รอบหนึ่งก็คือมื้อเที่ยง เราก็เปิดอีกที 4 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม
4 โมงครึ่ง 4 ทุ่ม
ยกเว้นวันอาทิตย์เนี่ยเปิดทั้งวันเลย
โอ้แสดงว่าบางทีลูกค้าต้องเยอะแน่นอน
วันอาทิตย์มาเวลาไหนก็ได้
อ๋อมา
ไม่มีเบรกตรงกลาง ก็นอกจากสาขาสวนมะลิก็ยังไปได้ที่พระราม
พระราม 3 ด้วย
3 แล้วก็กระประพฤกษ์ด้วยก็เรียกว่ากระจายตัวนะครับพี่สุกีครับอันนี้ย่านค้าขายนะ
อยู่มุมไหนของกรุงเทพก็ปีนได้
พระราม3ก็จะลดลงหน่อยแล้วก็จะมีแถวกระประพฤกษ์ก็ฝั่งธน
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารจีนแบบพื้นบ้าน ซึ่งถามว่านี่เป็นเหลานะเป็นภัตตาคารแบบหนึ่งเป็นภัตตาคารแบบที่แบบว่าจีนสไตล์จีนแต้จิ๋ว
เรายังทำกันอีกมุ่งหน้าสู่ตอนที่100แม้ว่าเราจะเริ่มตอนเพิ่งตอนที่1
วันนี้นะเราถือว่าเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นของติดลิ้นอร่อยปากนะฮะแล้ววันนี้แล้วก็ตะเกียบคู่เนี่ยเราก็จะมากินกันอย่างเงี้ยนะครับที่ไหนอร่อยมีใครบอกมาเราก็จะไปกินวันนี้นะต้องขอบคุณร้านทวีชัยโภชนานะ
ครับ
4-5 อย่างแต่ว่าเป็น 4-5 อย่างที่อิ่ม
คุณภาพ
คุณภาพทั้งนั้นเลยอร่อยแน่นอน
ครับก็ใครมีโอกาสก็เชิญมาได้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ